ครับคลิปวิดีโอนี้จะมาทดสอบหัวพ่นไฟให้ดูกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมขายอยู่ก็จะมี 3 รุ่นนะครับ ตัวนี้ 200 250 300 นะครับ ข้อแตกต่างก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าตัวนี้มีปืนจุดยิง ตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นโลหะทองเหลืองยาวนะครับ แต่ไม่มีตัวจุดยิง ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโลหะ มีที่จุดยิงด้วย ตัวนี้ราคา 300 200 250 300 นะครับ ใครสนใจสั่งซื้อติดต่อที่ Line ID นี้เป็นหลักนะครับ เบอร์โทร ถ้าผมทำงานผมไม่ได้รับสายนะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็ทิ้งคำสั่งซื้อหรือข้อสงสัยที่ ID Line นี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ มาคลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวอะไร พอดีมีลูกค้าสงสัยนะครับว่ามันนอกจากจะเอาไปเชื่อมได้ เอาไปทำเครื่องพ่นยุง เป่าน็อตไทเทเนียมนะครับ มันสามารถเป่าแก้วได้หรือเปล่าครับพี่นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับช่างเป่าแก้วหรือน้องๆที่ต้องการเอาไปทำโครงงานเกี่ยวกับแก้วพวกนี้นะครับ หรือใครที่ต้องการเป่าแก้วแล้วดัดเป็นรูปร่างต่างๆ มาเดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ซื้อแก๊สที่มีหัวล็อกแบบนี้นะครับ แถวบ้านใครหาซื้อไม่ได้สั่งผมได้นะครับ ผมจะไปซื้อที่โลตัสหน้าบ้านให้นะครับ ที่หัวล็อกก็จะมีเงี้ยงล็อกอย่างนี้ ต่อให้ตรงกัน กดลงไปนะครับ บิดหัวแก๊สตามเข็มนาฬิกานิดนึงนะครับ เปิดวาล์วตัวนี้เป็นวาล์วเร่งแก๊ส ตัวนี้ปืนจุดยิง เปิดวาล์วนิดเดียวนะครับ ฟังเสียงนะครับ ให้มัน แล้วก็กดจุดยิงตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ความร้อนไปที่ตัวแก้วนะครับตอนนี้แก๊สมันยังใหม่อยู่ ก็จะแรงนิดนึงนะครับ เป่าให้ดูตรงนี้แล้วกันให้ความร้อนรอบๆนะครับ เพื่อให้มันคลายตัว รอบๆบริเวณที่เราต้องการนะครับ นะครับ เริ่มยุบแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้มันสามารถเป่าแก้วให้แก้วหลอมได้นะครับ เสียรูปไปแล้ว เนี่ยนะครับ อย่าเอาน้ำไปโดนนะครับ มันจะแคกทันทีปล่อยให้มันเย็นไปตามธรรมชาตินะครับค่อยๆปรับตัว เราก็จะได้แก้วที่มี รูปร่างลักษณะที่เราต้องการ นะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้งานกันนะครับสำหรับใครที่ อยากลอง เจ้าหัวพ่นไฟตัวนี้นะครับ ทดลองให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันสามารถเป่าแก้วได้นะครับ เห็นกันแล้ว โอเคนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อติดต่อที่ Line ID นี้นะครับ @xmh0251s นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็อัดให้ดูสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ